ครับผมสิบห้าทีครับ
สองนาทีดูเวลาตอนนี้แหละ
ตอนนี้
กลับมาชมการแข่งขันในครึ่งหลังกันต่อครับ
สามโมงห้าสิบหกครับ
มาดูว่าน้องทอฝันครับจะแก้ประตูตีเสมอได้หรือไม่ครับ ขณะที่ทางด้านของอิทธิกรนำอยู่หนึ่งศูนย์ครับ
สี่โมงแปดนาทีใช่ไหม
สี่โมงแปดนาที
ขอโทษครับนะก็ ไม่ได้เจตนาก็ขอโทษกันครับ นาเป็นลูกนะครับเตะขึ้นมา
เก่งขึ้นมาเก่งขึ้นมาดิขึ้นหน้าดิขึ้นมาดิ
เก่งอ่าเอ้ย
หน้าดิเฮ้ยอ๋อที่ผ่านลูกทุ่มเหรอที่ฟาวไหม ที่ดูฟาวไหม อุ่นฟาวไหมไม่รู้ที่ฟาวเห็นมันเถียงกันอยู่อะ หายไปไกล ช้าไปช้าไปเฮ้ยจังหวะเก่งขึ้นมาเก่งขึ้นมาเก่ง
เตะขึ้นมาครับ
นั่งนั่งนั่งอยู่นี่อย่างร้อนเลย
ร้อนตีนนี่
อิทธิกรวางยาวบัดหน้าประตูแล้วมงสกัดมาได้ครับ ออกบอลมาติดสิบห้าตัดบอลไป ขึ้นบกดี ขึ้นบกแล้วยังไงเปิดเอ้าโอ้โห
ดีท่าดีท่าดีท่าท่าดี
ออกไปครับ
อิบาโบวิชนี่ว่า
จังหวะตามน้ำนะครับลูกนี้แม่เกือบเหมือนกันครับนะ
เฉียดคานนิดเดียว
ถ้าลงต่ำไปนิดนี่มุมพอดีเลยทีเดียว หมายเลขสองของอิทธิกรครับ
พี่ก่อพี่ก่อ เอ้า
อิทธิกรนี่มาจากสวรรคโลกนะครับ นะฮะ เทพฤทธิ์ทองแห้วครับ เทพฤทธิ์ลากขึ้นไป จังหวะยิงลูกนี้เราทัดบอลครับ เป็นลูกเตะมุมนะครับดาท้อง น้องทอฝัน
สี่โมงเอาไอ้ไอ้ไอ้กี่ลงเลย ถือว่าอยากเล่นแล้ว
เตะจากมุมขึ้นไปครับนาสุริยันทิเพง
เดี๋ยวรอสี่ก็มี
เทพฤทธิ์
ไปเรื่อยทีหน่อยหน่อย
เทพฤทธิ์ไหลเข้ามาครับ สุเมธจับบอลกระชอกครับและแยกบอลไปได้ยี่สิบสาม
เก๋สิบกว่าไม่ติดตัวจริงเขาเลยไม่เคยได้ลงเลย
ยี่สิบสามครับนาลากออกไปแล้วจ่ายกลับมา ลูกนี้แตะคืนมาได้ไหมยังติดแล้วงัดขึ้นมา แล้วก็ยี่สิบสามจับบอลลงครับนาอิทธิกรไหลมากลายมาคือหลังว่าสิบห้าวางบอลขึ้นไปได้ไหมลูกนี้
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเล่นไอ้ชาติ
ยังหาจังหวะเปิดมา
ชาติหลอกได้ชาติหลอกได้
จ่ายกลับมาที่สองสองแตะหลบลากเข้าไปในไหลมาแล้ววางไม่จับกระชากลากลากหยุดแล้วไปต่อไปต่อแล้วไปโดนเกี่ยวขาหลังครับ โอ้โหแล้วไปเหลืองด้วยกับทางด้านของ
หลอกลูกเกี้แม่งไอ้ยันนั่นหลงกลับไปแล้วนะ
เขาหลอกเนียนเลยนะ
สุริยันทิมเพ่งครับมา
ตั้งแต่สมัยก่อนนะ
หมายเลขห้า
เขาเมื่อก่อนแล้วยิ่งกันนี่เองว่าฮะ
เขาแบบก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กไปได้
เฮ้ยไปทำงานเลยโน้ต
ลูกหนึ่งดิ ไอ้แบงค์
ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์ไอ้
เป็นกรรมการที่ลืมใบเขียวใบใบเหลืองใบใบแดงนี่
ชาดีกว่า
เหมือนกับตำรวจที่ไปกับตำรวจทหารไปรบแล้วลืมปืนเนี่ย
นุช ชาเลยพี่นุช อืม
ตรงนี้ออกไปครับ เป็นลูกเตะ เตะมุมขึ้นมาครับ
เก่งวิ่งไปเก่งสองเก่งวิ่งไปเลยเก่ง เก่งด้วยเก่งเก่งเก่ง
เปิดขึ้นมาครับดีขึ้นมาได้ เก็บบอลลงมาให้ไปที่สุริยัน ยันจ่ายลูกนี้มาที่อานนท์อานนท์โดนบังออกไปครับ
สุยันสินมุ้ยเปล่า
เนี่ยไม่ออกเลยกว่าเบอร์เนี้ยเดินเดินพี่โน้ตไป
คิดโอ้โหมันหลบไปชาติตอนแรกก็ชาติยาวเลย
ใครอยู่ใกล้ฟุตบอลที่ออกไปนะครับนะถ้าเห็นช่วยขอความกรุณาช่วยเก็บส่งมาให้หน่อยครับขอบคุณมากครับ
เก่งไอ้น้องให้ได้ลูกน้อง
อิทธิกรจับบอลลงพยายามเกี่ยวได้ไหมไม่ได้ครับนะ
เก่งไรดิเก่งน้องเฮ้ยลงหลังเฮ้ย
ยังอยู่ที่เทพฤทธิ์ตองแห้วเทพฤทธิ์วางกลับไปใหม่ กลับมาแล้วลูกนี้ฟาวล์ครับ
โทษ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 
เออได้ได้
สี่โมงแล้วพี่
ไปเลย
พี่ไป
เฮ้ยไอ้น้องไอ้สลิงโอ้โทษโทษลืมลืมไม่บอกแต่แรกออกมาแล้ว
พี่ให้ไง
เห็นให้เลยพี่
เทพฤทธิ์ทองแห้วครับ
เวลายิงดีใจกับกับกอสนะเวลายิงอ่ะ
ออกบอลมาที่สุริยัน แตะคืนมา
วิ่งมาตรงนี้เลย
พี่ดีใจนะ
เทพฤทธิ์ ให้บอลมาที่สุเมธ
เจโดนเหลือง
สุเมธหนูแก้วชนาทิพย์ ชนาทิพย์สินทุอะไร สุเมธอีกครั้งหนึ่ง สุเมธล็อกผ่านเข้ามาในกลับมาที่อานนท์หาจังหวะอานนท์อานนท์เยื้อโอ้โห
เก่งนี่มาแล้ว
ออกบอลไปแล้วลูกนี้ลูกนี้ ยิงติดติดครับมา
ไม่เป็นไรเก่งดีนะเก่งดีไปลงไปเก่ง
เอาบอลได้ครับ ออกบอลไปใหม่ชนาทิพย์ เล็กเข้ามา มาที่สุเมธ สุเมธผ่านบอลมาติดหมายเลขสองครับ
มาชาติมาชาติมาสามตัวชาติ
เอามาที่ อิทธิกร อิทธิกรยิงลูกนี้ฉลับมา
อิทธิกรขอเปลี่ยนตัวครับ
เปลี่ยนหมายเลขสองครับ
ผู้เล่นหมายเลขสองออก
พี่พี่พี่นี่พี่
ผู้เล่นหมายเลขสี่สิบเจ็ดลงไปเล่นแทน
มามามาพี่เดี๋ยว
เดี๋ยวครับ
ชาติชาติไอ้น้ำ น้ำนี่เอ็นเอา ต่อได้หมดเลย
จับบอลผ่านมาครับดีดบอลเข้ามาใน สุริยันที่เพ่ง คือหลังมาที่เทพฤทธิ์ เทพฤทธิ์ลำเลียงขึ้นไปให้โอ้โหจ่ายลูกนี้มาครับอานนท์เปิดบอลเข้าไปหน้าประตูแล้วลูกนี้ เก็บบอลได้ครับนาสิบห้าของอิทธิกร ออกบอลกลับมาเก็บมาสี่สิบเจ็ดลงไปใหม่โดนดักบอลมาที่สุเมธสุเมธจ่ายมาเทพลูกนี้อานนท์อานนท์ดึงกลับมาแล้วเปิดลูกนี้
โอ้ย
โอ้โหออกไปครับ
ขอเป็นตัวครับ น้องทอฝัน
สิบเจ็ดออกครับอาทิตย์ออกครับเอาวิชาแดงสวรรค์ลงไป
เฮ้ยห้าทีเฮ้ย ตอนแรกมันขออะไรวะใครไปเกียว
เปลี่ยนแนวรับ
มันขอไอ้มัน
กองหลังของ
มันไม่ขออะไรชาติตอนแรกเต็มเลย
น้องทอฝันหรือเปล่า
ชาติ
สี่สิบเจ็ดยังไงมา
ชาติก็ขออะไรวะตอนแรกอะ
กาจะยิงดำน้ำลูกนี้ครับนาแต่หักบอลไม่ได้ครับลูกนี้
ไอ้เกียตอนจับตอนตอน ขออะไรไปดูมวยดูมวยเลยวะ
ถามว่าเวลาเท่าไหร่แน่ครับผมจะได้บอกลูกทีม เขาบอกแล้วแต่จะตกลงกัน แต่อย่าให้มากกว่าสิบสองนาที
สุเมธลูแก้ว
เราว่าสิบสองนาทีเราจะขอสิบห้าไง
เทพฤทธิ์
ตอนนี้อยากจะสักเจ็ดนาทีนะ
สุเมธ
ใช่ไหมพี่
ดึงขึ้นหลังไป วิชาแดงสุวรรณ
จุดเด่นเราเล่นได้กลัวไปโดนตีเสมอกันนะ
จ่ายออกมาติดครับตรงนี้ออกไป
เรา ใช้แรงกันไม่เปลืองก็ได้วะนะพูดถึงใช้กันไม่เปลืองเราก็ใช้กันดี
โอ้ยลูกยิงแม่งที่วิ่งมายิงไม่ยิงหายยิง
มึง มึงเล่นขึ้นเยอะออกขึ้นเยอะออกมึงเล่นได้ได้ได้สามสี่ห้าเมตรบอลนะ เห็นไหม
กลับมาที่อานนท์ครับ อานนท์ให้มาที่เทพฤทธิ์เอา ลูกนี้ออกไปครับ
ป่วยบอลมันเด้งกูจับบอลแบงค์ส่งให้กูเล่น
เป็นลูกทุ่มของทอฝันครับ ทุ่มมาสุริยัน สุริยันจับไหลเข้าไปครับ สุเมธ
ออกสามได้
ดึงพิงไว้และลูกนี้ ออกไปครับ ถูกสุริยัน สุเมธจิ้ม ตรงนี้ฟาวครับ
ไอ้นางบอกกูเหนื่อยกูตาบางบอลแล้วมึงจะไปกันพวกเราไม่ได้มึงไล่กูมาทำไมกูเหนื่อยชิบหาย
ให้มาครับสุริยันลากเลื้อยให้ไหม ชนาทิพย์สินทุกอะไรลากกลับมาจังหวะไปชนาทิพย์เลื้อยเข้ามาใหม่จังหวะยิงโอ้โหนะจังหวะนี้ยังไม่ได้แล้วแกวันลูกนี้มา อยู่ชนาทิพย์จ่ายไปที่สุริยัน สุริยันให้เทพฤทธิ์แตะคืนมาแตะคืนมาและลูกนี้ฟาวครับโอ้โห
โอ้จ่ายเปล่าจาน อยากดูหน้าเป่าไอ้
ไปตัดบอลยกล้อครับนาลูกนี้
ใครอะ
ฟิล์ม
จังหวะอะไรกินจังหวะนี้
ถึงเวลาหลังของการแข่งขันครับ
เหลือกี่ที
ยังหนึ่งประตูต่อศูนย์กับนายอิทธิกร
ห้า
ขึ้นนำอยู่
นาฬิกายังสี่โมงห้าทียัง
ดูน้องทอฝันกับนาจากการประตูตีเสมอได้หรือไม่ครับ
สามที
อ่านะครับ เวลาก็เลื่อนไหลมาทุกขณะครับ สายน้ำไม่คอยท่าการเวลาไม่คอยใคร
ไปพี่ลงพี่สามทีพี่
ออกบอลมา ลูกนี้ธนรักษ์เกตมีกลับมาที่อานนท์ปานินให้ให้มาเก็บบอลได้ไหมโอ้โหเกี่ยวบอลไม่ได้ครับนาสุริยันดินเพ่ง
สามนาที
บางบอลออกไปครับนายี่สิบเอ็ดของ อิทธิกร
เก่งเก่งไม่ต้องลบเก่งไม่ต้องลบเก่งไม่ต้องลบเก่ง เก่งเล่นได้เก่งเลย
เก่งเป็นไงเก่ง
จากกันมาครับ พลิกกลับมาใหม่ เก็บบอลลงแล้วลูกนี้จังหวะโอ้โห สี่สิบเจ็ดบอลกำลังลากไปแล้ว
ไปไปไป พี่ก้ามา ยิงได้ยิง
ลากไปแล้วยังไง จบไม่ได้ครับ
โอ้
ได้ดีพอไม่ได้เฮ้ย
ออกไปทางนู่นนะครับงานมะม่วงเนี่ย
ไกลไกลสองทีเก่งเก่งเฮ้ยสองทีเฮ้ย
อ่าลูกสาวอยู่ไหนมาเห็นหน้าหน่อย
บอลกระเด้งพอดีเลย
เนาะบอกไม่ได้ขึ้นมาดีนะ
อืมเด้ง
กระเด้งขึ้นพอดีเลย
มันมองไปแล้วมันมันมันตัดใจจริงนะมองมาแล้ว
กูจะบดซะหน่อยเปล่ากะ
บอลเด้งขึ้นพอดีเลย
กลับมาแล้วครับ กลับบอลลงมาได้ ออกบอลผ่านบอลเข้าไปในครับ
เก่งตามนี่เก่งตามนี่เก่ง
ชนาทิพย์ เปิดมาแล้วลูกนี้แม่ถ้าหลุดไม่ได้เลยนะ โจแม่โจแม่พยายามเก็บบอลไม่ได้ครับนะลูกนี้มีฟาวล์ครับ
ชัยพลแม่งเอามือกลางไปได้ไงเนี่ย
มันต้องเหลี่ยมมันมีนะ
อืม
บอลกลับมาที่วิชาญวิชาญยิง วิชาญโดนเบียดไปแล้วไปดึงครับนะ
จานนี้ก่อนจาน
ระวังด้วยระวังด้วย
มันก็ไม่ปล่อยลมมันเนาะมันจะไปเนาะ ใหม่พร้อมใหม่พร้อมเฮ้ยกระแพงเฮ้ย
ขอกระแพงครับ ถ้าขอกระแพงแล้วต้องรอสัญญาณนกหวีดนะครับ
นาทีสุดท้าย
จ่ายเอา อานนท์หลับหรือเปล่าครับนะให้ตรงนี้มา
เฮ้ยหมดแล้วหมดเลยหมดเลย
กลับมาที่ธนาเก็บดีครับ เปิดกลับมาใหม่เอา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  เอาจุดเมฆเบียดไปยังเก็บมาได้เอาตรงนี้ไปได้ไหมแย่งบอลได้เราพยายามเลื้อยกันมา
ไม่ให้วะผีเอ้ย
ติดธนาทิพย์ครับ เปิดบอลเข้ามาที่เทพฤทธิ์เทพฤทธิ์เกี่ยวบอลลงพื้นแล้วไหลบอลเข้าไปสาดบอลไปให้กับธนาทิพย์สินสุวรรณออกบอลมาที่อานนท์ตาเด่นอานนท์ยังใช้ตัวบังตัวพิงเปิดกลับเข้ามา ต้องกลับให้ฟาวย้อนหลังครับทางด้านของ
เก่งเก่งนะเก่งหมดแล้วเก่งเฮ้ย
น้องทอฝันครับ ได้เตะฟรีคิกกำนาลูกนี้
นอนดึกอะ
ไอ้ใหม่ยังไม่พร้อมไอ้เสาสองอีกแล้วหาย
พลิกกลับมา เปิดอัดเสยลูกนี้ไปครับมาแล้วครับ อิทธิกรนี่ต้อง นะครับนะยังไงก็ ต้องถ่วงเวลานะครับนะแต่ถ่วง นะครับนะต้องอยู่ในเกมครับ เปิดเข้ามาครับ
สอนต้องหวีดดิเล่นกรรมการเนี่ย
กัน
ผ่านหมดครับนะ
โน้ตหน้าเลย
หมดแล้ว
อิทธิกรเปิดเข้ามาครับ
ยังให้อีกไง
ลูกนี้มงกลับเข้ามา จับบอลไม่ได้ครับลูกนี้ออกไป
เฮ้ยเริ่มหมดยัง
เอาแล้วครับ
หมดแล้ว
น้องทอฝันนะครับนะจะทำอย่างไรแบบไหนยังไง นะครับเวลาก็เลื่อนไหลไปทุกขณะครับ
เฮ้ยลง
กลับมาครับ จับดึงกลับมาให้
เฮ้ยเก่ง
โอ้โหลูกนี้แล้วหลุดครับหลุดมาเข้าเท้าของอิทธิกร
ยิง
อิทธิกรเหลือนะเปิดออกไปครับ
เยี่ยมเยี่ยม
โอ้หมดเวลาการแข่งขันครับนาอิทธิกรครับ เฉือนเอาชนะน้องทอฝันไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ผ่านเข้าไปเล่นในรอบรองจะชิงชนะเลิศครับ นะครับผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศส่วนน้องทอฝันนี่ตกชิงที่สามนะครับ